นะครับผม นาย Surachat Toemphan คณะครุศาสตร์สาขาวิชาพลศึกษาครับรหัสนักศึกษา 661102005105ครับห้องหนึ่งครับ
อ้าวครับสวัสดีครับผมนายสัตยาเกษาพรนะครับชื่อเล่นชื่อว่าครูตามนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่ง คุณครูชำนาญการโรงเรียนบ้านโคกมนนะครับอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขต2ครับ
ครับอันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ครูสัตยานะครับ
ครับผม
ครับคุณครูเลือกเรียนครูพละเพราะอะไรครับ
เพราะว่าชอบในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็ประกอบกับเมื่อก่อนเนี่ยคุณครูเป็นนักกีฬาด้วยเป็นนักกีฬาฟุตบอลแล้วก็เป็นนักกีฬาตะกร้อ นะครับคุณครูจึงเลือกที่จะเรียน วิชานี้ครับ
ครับแล้วช่วงครูศึกษามีงานที่หนักไหมครับ
ตอนที่ศึกษาอยู่นี่ค่อนข้างที่จะหนักนะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยมีความเก่งมากนะครับก็เลย แกจะวางแผนให้ทำให้ปฏิบัติเนี่ยในรูปแบบของแกก็คือมีการฝึกซ้อม มีตารางฝึกซ้อมมีการออกไป ศึกษาดูงานข้างนอกออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าหนักแล้วก็ได้วิชาจากอาจารย์มาเนี่ยถือว่า เข้มมาก
แล้วตอนครูสอบบรรจุครูสอบบรรจุกี่ครั้งครับ
คุณครูสอบบรรจุ2 ครั้ง ตอนที่เรียนจบสอบครั้งแรกคุณครูกทม สาขาพละ ติดลำดับที่206แล้วก็สอบครั้งที่2นี่ สอบที่ปทุม สอบได้ที่20ของปทุมเนี่ยจะเป็นสังกัดสวท.ปทุมอ่ะเรียกบรรจุก่อนก็เลยไปบรรจุที่ปทุม แล้วก็สละสิทธิ์ของ สังกัดกทม
แล้วไอ้มีวิธีการสอบบรรจุยังไงบ้างครับสอบให้ได้
ก็วิธีการสอบอะเหรอ หมายถึงว่าเทคนิคอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เทคนิคการที่สอบนี่ก็คือการมุ่งมั่นตั้งใจอ่านหนังสือนะครับให้เวลากับหนังสือเนี่ยประมาณ3 เดือนอยู่กับหนังสือใน3 เดือน มีการอ่านทบทวนนะครับนะอ่านทบทวนแล้วก็จดบันทึกเป็น คำสั้นๆง่ายๆได้ใจความในสิ่งที่เราแบบอยากจะ ง่ายต่อการจำแล้วก็มีการอัดเสียง ที่เราอ่านหนังสือแล้วก็เรามาเปิดใช้มาเปิดฟังอีก แล้วก็สุดท้ายก็มีเปิดดูติวเตอร์ นะสมัยที่คุณครูสอบก็จะเป็นติวเตอร์ พวกบัวแสงสายยุทธชัยติวเตอร์จันจิระอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดดูแล้วก็ทำข้อสอบฝึกทำข้อสอบ ต้องให้เวลากับมันลูกถึงจะ ถึงจะได้ตรงนี้ถ้าไม่ให้เวลากับเขาเขาก็จะไม่มีเวลาให้กับเรา นะครับ
ครับ แล้ว ในการสอนประถมมัธยมมีความต่างกันไหมครับ
ประถมกับมัธยมต่างกันนะครับประถมนี่เราจะเน้นในเรื่องของทักษะชีวิต นะทักษะชีวิตก็คือการปูพื้นฐาน นะพื้นฐานตั้งแต่เบสิกง่ายๆนะครับพละศึกษาของเราเนี่ยก็เรียนจากง่ายไปหายากอยู่แล้วนะครับขอแค่ประถมเนี่ยนะครับเรียนในเรื่องของพื้นฐานทั้งหมดนะทุกทักษะนะครับส่วนมัธยมเนี่ยจะเป็นขั้น advance แล้วก็คือแบบ จะเป็นขั้นต่อยอดนะครับก็จะมีการ มีทักษะที่ยากกว่าประถมแล้วก็สามารถนักเรียนที่มีความสนใจในเรื่องของกีฬาต่างๆเนี่ยก็สามารถนำตรงนี้ ไปใช้ในกีฬาที่ตัวเองชอบได้ นะครับ ประถมเนี่ยจะได้ความเป็นครูมากกว่านะเพราะว่าคือสอนให้เขาได้เรียนรู้ว่าทักษะเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับส่วนมัธยมนี่ก็จะเป็นขั้นคือขั้นต่อยอดแล้ว ประมาณนี้ครับ
ครับ คุณครูมีวิธีบอกนักเรียนที่ไม่มีความสนใจในการเรียนยังไงครับ
คุณครูบอกนักเรียนที่ไม่มีความสนใจในการเรียนยังไง
ครับ
วิธีการก็คือการที่กระตุ้นเด็กนักเรียนเนี่ย ให้เขาเนี่ยอยู่กับเราให้ได้พูดง่ายก็คือการควบคุม นะครับใช้เทคนิคก็คือให้เราเนี่ยนะครับนะใช้เทคนิคการเล้าเพื่อให้เขาเนี่ยอยู่ภายใต้ คำพูดของเราเพื่อที่จะใช้ คำพูดแต่ละคำพูดเนี่ยเป็นการเสริมแรงทางบวกลูกแล้วก็พยายามกระตุ้นให้เขาเนี่ยฟังเราฟังคำอธิบายจากเราแล้วก็ให้เขาทำความเข้าใจกับเรา นะครับใช้ แต่ว่าเน้นในเรื่องของ เชิงบวกนะครับนะ
แล้วถ้า นักเรียนขาดส่งงานจะแก้ปัญหายังไงครับ
นักเรียนไม่ส่งงาน
ครับจะแก้ปัญหายังไงครับ
จะแก้ปัญหายังไง
ครับ
ก็เบื้องต้นเลยนะครับนะถ้านักเรียนไม่ส่งงานนะครับครูก็จะถามเหตุผลก่อนว่าทำไมถึงไม่ส่งงาน นะครับเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้านักเรียนมีเหตุผลที่เพียงพอ นะครับคุณครูก็จะมีการอารมณ์อร่วยในเรื่องของเวลาได้แต่ถ้า ให้เหตุผลว่าหนูลืมหนูขี้เกียจอย่างเงี้ยครับก็มีวิธีการหนึ่งอาจจะทำโทษด้วยการออกกำลังกายให้ลุกนั่งก็ได้ สองนะครับตัดคะแนน นะครับถ้าเขายังทำพฤติกรรมแบบนี้อีกก็เรียกมาอบรมพฤติกรรมเป็นรายบุคคลลูก
ข้อต่อไปนะครับ ครูพละต้องวางตัวกับนักเรียนในการสอนยังไงครับ
ระมัดระวังตัวเหรอพละศึกษาเนาะด้วยการที่มันเป็นศาสตร์ที่จะต้อง ถ้าสมมติเนี่ยเรียนยืดหยุ่นนะคุยยกตัวอย่างก่อนนะครับเรียนยืดหยุ่นเนี่ยมันจะต้องมีการ
ครับ
safe นะครับ safe ผู้ชาย safety ผู้ชายเนี่ยก็ อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ safety ผู้หญิงเนี่ยมันจะมีวิธีการลูกวิธีการก็คือไม่ไปแตะเนื้อต้องตัวลูกก็คือเราจะคอย safe นะครับมันจะมีท่า safe ของเขาอยู่นะครับแล้วก็เราก็รักษาระยะห่างของเราว่าเราเป็นคุณครูนะครับนะห่างจากนักเรียนเนี่ยควรเว้นระยะห่างอย่างไรนะครับก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ใกล้สุงสิงมากเกินไปแต่อยู่เป็นเพื่อนคู่คิด มีเป็นพี่ที่คอยปรึกษาได้นะครับแต่ให้คำปรึกษาโดยที่เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความเหมาะสมด้วยแล้วก็ระยะความห่างด้วย
ครับ
ครับ
แล้วต่อไปครับ คุณครูแก้ปัญหาเด็กมาสายยังไงครับ
เด็กมาสายตอนนี้นะครับนะคุณครูจัดทีมสภาเนี่ยจัดทีมมาสาย จัดการคนที่มาสายก็คือ1นะครับให้ร้องเพลงชาติสวดมนต์ที่ตรงลงรถ แล้วก็จะมีทีมงานสภาให้วิ่งออกกำลังกายช่วงเช้าเลย นะครับที่สนามฟุตซอลนะครับเป็นการลงโทษถ้า ใครที่มาสายบ่อยครั้งมีการเช็คชื่อแล้วก็ เชิญมาพบคุณครูคุณครูก็จะเป็นฝ่ายหัวหน้าฝ่ายปกครองอยู่แล้วคุณครูก็จะ คอยตักเตือนแล้วก็บันทึกพฤติกรรมลงในเล่มบันทึกลูก
ครับข้อต่อไปครับ จะแก้ปัญหายังไงเมื่อเด็กใช้สารเสพติดในโรงเรียนครับ
การใช้สารเสพติดนี่ที่โรงเรียนนี้ยังไม่เคยเจอนะแต่มาตรการของเรียนเราก็คือ1นะครับนะแจ้งผู้ปกครองทันที2ติดต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบอสม.หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับให้มาดูแล ให้มากำกับติดตามแล้วก็ถ้าสมมติว่า บ่อยครั้งก็จะส่งนะครับให้เจ้าหน้าที่ไปบำบัด เกี่ยวกับสารเสพติดนะครับก็ทำตามกระบวนการตามขั้นตอน
ครับ
นะครับ
แล้วปัญหาที่เจอในเด็กส่วนมากคืออะไรครับ
ปัญหาตอนนี้นะครับนักเรียนส่วนมากปัญหาส่วนมากก็คือพฤติกรรมเหรอหรือว่ายังไงลูก
ครับ
พฤติกรรมของเด็กๆส่วนมากที่โรงเรียนนี้นะครับส่วนมากก็ เป็นเด็กที่น่ารักนะโรงเรียนเนี้ยครูถือว่าเป็นโรงเรียน ที่นักเรียนทุกคนเนี่ยพูดรู้เรื่องหมดเลยบุหรี่สักตัวก็ไม่มี นะครับพฤติกรรมที่ ส่วนมากก็จะ มาสายนี่ก็ไม่เท่าไหร่ นะครับมันจะเป็นส่วนน้อยมากกว่า นะครับ ทะเลาะกันนี่ไม่มีเลยโรงเรียนนี้นะครับนะบริหารจัดการดีมากแล้วก็ปัญหาส่วนมากจะมีหนึ่งเรื่องเรื่องขยะ
ครับ
เรื่องขยะนี่แหละเป็นปัญหาอย่างมากเลยเพราะโรงเรียนเราเนี่ยมีร้านค้าโรงเรียน นะครับแล้วก็ไม่มีรถมาเก็บขยะ จะต้องเอาขยะเนี่ยไปเผาเอง นะครูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า องค์การบริหารส่วนตำบลโคกมนเนี่ยนะเขาจัดการยังไงให้โรงเรียนเราเผา ซึ่งรถขยะไม่มีเลยนะครับมันเป็นปัญหา หลักๆเลยเรื่องแรกที่จะต้องแก้ปัญหาคือปัญหานี่แหละ เรื่องเดียวนอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าหนักใจ นะครับ
คุณครูควรเป็นแบบอย่างอย่างไรให้แก่นักเรียนบ้างครับ
จริงๆแล้วคุณครูก็เป็นตัวอย่างที่ดีได้นะครับนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะว่านะครับเวลาที่คุณครูสอนเนาะคุณครูก็จะเป็นแบบอย่างนะเวลาที่เราสอนเราสาธิตเนี่ยเราสามารถสาธิตให้เด็กเกิดศรัทธาในเรื่องของทักษะนะครับนะทักษะในการเรียนทั้งหมดนะครับเราก็จะแสดง สาธิตเนี่ยให้เด็กได้เกิดศรัทธาและเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือว่าเราทำ คือเราจะต้องเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนะเพื่อที่จะไม่ให้เด็กเนี่ยเห็นในแง่ลบของเรานะครับจะเห็นในแง่บวกก็คือว่าให้เด็กได้ทำตามอย่างเช่นการเก็บขยะการรักความสะอาดนะครับการไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกอบายมุขต่างๆนะครับอันนี้ก็คุณครูก็ถือว่าคุณครูก็เป็นตัวอย่างที่ดีได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ถ้าเปรียบเทียบเนาะเมื่อก่อนนี้เขาจะบอกว่าโอ้ครูพละเนี่ยขี้เหล้าเมายาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ตอนนี้นะครับนะให้ปรับทัศนคติใหม่เนาะเป็นการรักสุขภาพออกกำลังกายการเลือกกินอาหารนะครับการพักผ่อนการไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกอบายมุขต่างๆนะครับเราก็จะเปลี่ยน mindset ของพวกเด็กๆได้นะครับ
คุณครูมีวิธีไหนจะทำให้นักเรียนอยากเรียนพละครับ
โอ้ย อ๋อหมายถึงว่ามีวิธีไหนที่ให้นักเรียนอยากเรียนพละ
ครับ
ก็คือว่าหนึ่งเลยนะครับคุณครูจะมีวิธีการของครูก็คือว่าไม่ทำให้มันน่าเบื่อ นะครับครูจะเน้นในเรื่องของความสนุกสนาน แล้วก็มารวมกับสาระ เนาะในการเรียนของเรานะครับนะไม่เคร่งเครียดนะครับมีวิธีการฝึกหลายวิธีการฝึก นะครับนะหลายรูปแบบมีเกมให้เล่นนะมีการเล้าเด็กนะครับเรียกความสนใจเนาะคุณครูก็มีวิธีการนะครับแล้วคราวนี้เด็ก เขาก็จะอยากจะเรียนกับเรานะครับเราก็เต็มที่กับนักเรียน นะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของคุณครูของครูเองนะครับนะอย่าทำให้ชั่วโมงนั้นเป็นชั่วโมงที่มันไม่มีความสุขต้องทำให้ชั่วโมงนั้นมีความสุขมากที่สุด
ครับ ครับข้อต่อไปครับ ในการทำงานถ้าคุณครูมีปัญหากับผู้ร่วมงานจะทำยังไงครับ
ถ้ามีปัญหากับผู้ร่วมงานก็ต้องถอยคนละก้าวนะครับนะมีแต่ชนกันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับมีแต่ปัญหาครับก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลว่ามีปัญหาอะไรกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้ามีปัญหาปุ๊บลงโซเชียลโอ้โหเป็นวินัยร้ายแรงอีกนะครับจับผิดกันอันตรายลูก
ครับ
นะก็คือว่าเราก็ต้องใช้เหตุและผลนั่นแหละนะครับมาประกอบกันตัดสินใจของเรานะครับว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเราผิดไหมเราผิดแล้วก็ยอมรับขอโทษนะครับนะเราก็เป็นครูผู้น้อยนะครับอายุก็ยังไม่เยอะก็ถ้ามีปัญหากับครูรุ่นพี่ก็ ขอโทษขออภัยแล้วก็มาคุยกันปรับความเข้าใจกัน
ข้อดีของการเป็นครูพละครับ
ข้อดี
ของการเป็นครูพละครับ
อ๋อข้อดีของการเป็นครูพละเด็กๆชื่นชอบ ไปไหนก็โอ้โหกรี๊ดกราดตลอดเลยเด็กๆอยากเรียนพละ นะครับนะเพราะว่าเราไปไหนแล้วก็สร้างแต่ความสนุกให้เขาเขาจะจดจำในเรื่องของความสนุกนะเพราะว่าเขาเคร่งเครียดกับวิชาอื่นมาเยอะแยะแล้วนะครับ1สัปดาห์จะมี1ชั่วโมง นะครับที่เรียนกับเราเขาก็อยากจะรีแลกซ์อยากจะผ่อนคลายแล้วก็อยากจะ แสดงการเคลื่อนไหวของเขาออกมาในรูปแบบการเรียนรู้ของเขานะครับเป็นที่ชื่นชอบของนักเรียน นะข้อดีของครูพละเนี่ยแล้วก็2นะครับนะ รู้ในเรื่องของการออกกำลังกายรู้แล้วไปปฏิบัติแล้วก็นำนักเรียนปฏิบัติเนี่ยมีความสุขที่สุดเป็นผู้ถ่ายทอดที่ดี นั่นแหละครับอันนี้คือข้อดีของครูพละ
ครับ คุณครูมีเป้าหมายสูงสุดในการเป็นครูยังไงครับ
อะไรนะครับ
คุณครูมีเป้าหมายสูงสุดในการเป็นครูยังไงครับ
เป้าหมายสูงสุดเหรอ
ครับ
เป้าหมายสูงสุดของครูพละก็คืออยากให้ ลูกศิษย์นี่แหละของครูนี่แหละมาแทนที่ครู นะครูจะส่งลูกศิษย์เนี่ยไปให้ถึงฝั่ง นะครับนะไปให้ถึงฝั่งฝันหลังจากนั้นนะครับนะนักเรียนเนาะนักเรียนก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็จะมากลับมา อยู่กับครู หรือมาตอบแทนแผ่นดินตอบแทนเป็นข้าราชการครูเหมือนของครูนี่แหละลูก นะอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดเลยให้เด็กเด็กทุกคนเนี่ยเป็นคนดีนะครับอยู่ในสังคมได้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขไม่ไปสร้างปัญหาให้ใคร อันนี้คือจุดมุ่งหมายสูงสุดลูก
คุณครูพละในดวงใจของคุณครูคือใครครับ
คุณครูพละของคุณครูเหรอก็คือครูพละที่อยู่ตอนเนี้ย แกอยู่โรงเรียนลมศักดิ์วิทยาคมครูขนองทองคำสุขนะเป็นโค้ชฟุตบอลของครูเองนะซึ่งท่านเป็นแบบอย่างให้ครูเนี่ยก็คือว่าท่านเป็นนักฟุตบอลด้วยเป็นโค้ชให้ครูด้วยท่านจะคอย บีฟคอยที่จะหาแบบฝึกใหม่ๆมาให้เราแล้วก็ท่านจะอยู่เคียงข้างเราเสมอ ในวันที่เราเจอปัญหา
ครับ
อันนี้แหละคือคุณครูที่เป็นคุณครูในดวงใจครูเลยนะครับ
ครับแล้วที่คุณครูอยากแนะนำสำหรับนักเรียนที่อยากเรียนพละศึกษาครับ
อะไรนะที่อยากเรียนพละศึกษานะ
สิ่งที่คุณครูอยากแนะนำครับสำหรับนักเรียนที่อยากเรียนพละศึกษา
อยากเรียนพละศึกษาต่อใช่ไหม
ครับเรียนต่อครับ
อ๋อครูจะบอกงี้เลยถ้าสมมติว่าหนูชอบในการออกกำลังกายเป็นนักกีฬาอยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับทักษะกีฬาต่างๆแล้วก็อยากจะมีอาชีพที่มันมั่นคงนะเหมือนครูนะครับก็ นักเรียนสามารถเลือกทางนี้ได้นะครับนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับอาชีพของเราสำคัญมากเลี้ยงครอบครัวสองยิ่งเป็นอาชีพที่ตัวเองรัก จะทำอาชีพนี้ได้อย่างมีความสุข นะครับสามนี่สุขภาพดีแน่นอนนะครับนะออกกำลังกายเป็นตัวอย่างที่ดีนำออกกำลังกายแล้วก็สี่นะครับนะ เขาเรียกว่า รับประทานอาหารที่ดีก็คือมีความรู้ในเรื่องของการรับประทานอาหารด้วย นะครับมีควบคู่กันไปอยู่แล้วนะครับนะ A Sound Mind and a Sound Body ปรัชญาพละเรียนหรือยัง
ครับ เรียนครับเรียน
นี่แหละคือหัวใจหลักของวิชาพละตรง
ครับเสร็จแค่นี้แหละครับครับครับ
อ้าวครับ โชคดีโชคดี